ก็ไม่ได้อยากพูดแต่ก็ต้องชี้แจงว่าเราเนี่ยเอาตังค์ให้ชาวบ้านเพื่อค่ารถมาจะร้องเรียนเนี่ยมีเพราะเขาจนน่ะแต่เราพูดไม่ได้เดี๋ยวคนจะแห่มาเยอะจริงๆถ้าไม่เป็นเรื่องก็ไม่อยากพูดหรอกบางทีมาก็เปิด safe house ให้เราก็ควักของเราเองไม่ได้ไปเอาของที่ไหนมามี support หรอกเราก็ทำของเราเพราะเราอยากทำแล้วมันช่วยคนอื่นพอมารู้ว่าไอ้ตังค์ที่จ่ายมาเนี่ยบอกรณรงค์เนี่ยไปเรียกตังค์แล้วจะเอาตังค์เนี่ยไปใต้โต๊ะตำรวจกองปราบเราก็ช่วยพี่น้องที่เขาได้รับความเดือดร้อนเป็นเรื่องๆไปแต่ไม่นึกว่าวันนี้ไอ้ความที่เราช่วยแบบนี้จะมีคนเอาไปอ้างคดีเนี้ยเรื่องเนี้ยไม่ใช่ครั้งแรกหรอกที่โดนแอบอ้างโดนแอบอ้างมาทุกปีโอ้โห อ้างชื่อรองผู้บัญชาการสอบสวนกลางรองผู้บัญชาการสอบสวนกลางเรียกเงิน สามหมื่นเก้าพัน เหรอมันมันใช่เหรอเขาไม่มาเอาอะไรอย่างนี้หรอกคดีนี้เป็นคดีที่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นข่าวดังลงหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ด้วยเหตุมันเกิดจากการที่มีคนเนี่ยไปเสียชีวิตที่หน้าสหกรณ์แห่งหนึ่งในนครราชสีมาคืออยู่ๆก็เสียชีวิตแบบเป็นปริศนาทายาทพี่น้องพ่อพ่อก็สงสัยว่าเอ้ลูกเสียชีวิตได้ยังไงก็ติดต่อเสียชีวิตกุมภานะแล้วก็ปล่อยตำรวจทำคดีไปปรากฏว่าพอมาถึงพฤษภาเนี่ยคดีมันไม่มีความชัดเจนผมใช้คำว่าไม่ไม่มีความชัดเจนแล้วกันว่าเหตุเกิดจากอะไรเขาก็ติดต่อเข้ามาที่ย้ำอีกรอบนะครับเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคม ติดต่อเข้ามาพอติดต่อเข้ามาเสร็จปุ๊บเขาก็ดำเนินการมาหาผมที่กรุงเทพผมก็ติดต่อประสานงานไปทางกองปราบแล้วก็เอาเรื่องนี้เอารายละเอียดทั้งหมดเนี่ย ไปยื่นที่สอบสวนกลางที่กองปราบในปีหกสี่ช่วงประมาณเดือนพฤษภาคม กุมภามีนาเมษาประมาณสี่เดือนหลังจากเกิดเรื่องก็เอาไปยื่นที่นั่นพอยื่นเสร็จแล้วที่กองปราบปรามสมัยนั้นเนี่ยผู้การกองปราบเนี่ยเป็นท่านพลตำรวจตรีสุวัฒน์แสงนุ่มท่านก็เมตตาชาวบ้านใครไปร้องเรียนท่านก็ส่งสืบสวนสอบสวนของกองปราบไปแสวงหาข้อเท็จจริงในคดีเมื่ออยู่ในพื้นที่โคราชกองกำกับการในกองปราบก็ลงพื้นที่ไปให้แล้วก็ทำคดีทำอะไรกันตามขั้นตอนทางกฎหมายทีนี้ปรากฏว่าช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงสถานการณ์โรคระบาดโควิดใช่ไหมแต่มันต้องมีการฟังผลทางการแพทย์ว่าหมอที่โรงพยาบาลที่โคราชเนี่ยที่เขาชันสูตรผลออกมาเป็นยังไงทางญาติเนี่ยเขาก็ให้ค่ารถทนายมา หนึ่งหมื่น บาทโอนเข้าบัญชีผมนี่แหละ หนึ่งหมื่น บาทถามว่าทำไมเป็น หนึ่งหมื่น บาทไม่ได้คิดตังค่าวิชาชีพนะครับเอาทนายเข้าไปสอบปากคำเข้าไปคุยกับเขาเขาเอาแต่ค่าเดินทางแล้วสมัยนั้นน่ะมันช่วงโรคระบาดเนี่ยเขาก็ไม่ได้อยากไปแต่เขาสงสารเขาก็ไปให้ตังก็ไม่ได้ได้แต่ค่ารถไปปกติเราไปแบบนี้ถ้าเกิดว่าจ้างกันเนี่ยหมดเยอะนะครับเราไม่ได้อยากจะพูดอย่างนั้นอย่างนี้นะอันเนี้ยไม่ได้เอาตังค่าวิชาชีพด้วยเอาแต่ค่ารถวิ่งไปดูให้เสร็จปุ๊บ ก็หายไปหกสี่แล้วก็หายไปเลยมาเจออีกทีวันนี้แหละบอกว่าน้องที่เป็นญาติที่เป็นหลานติดต่อ แล้วอ้างชื่อว่าคุยกับเพจทนายขู่ใจผมดูแล้วมันเป็นสระอุไม่ใช่สระอูทนายขู่ใจบางเพจก็ทนายวักคู่ใจอย่างเงี้ยต้องฝากเตือนพี่น้องประชาชนทนายคู่ใจมันจะมีเครื่องหมายติ๊กถูกข้างหลังอยากให้สังเกตหน่อยและที่สำคัญยอดคนติดตามเพจเนี่ยเป็นล้านไม่ใช่หลักพันเป็นล้านปลอมเพจเป็นล้านคุณปลอมได้เหรอมันปลอมไม่ได้คนตามอยู่ประมาณเกือบเกือบล้านสองอ่ะเพจทนายคู่ใจเนี่ยในการพูดคุยในการเจรจาหรืออะไรก็ตามเนี่ยเขาก็จะคุยผ่านแอดมินหรือโทรเข้ามาถามซึ่งส่วนมากจะให้โทรมาว่ายังไงบ้างแล้วก็จะนัดมาที่ออฟฟิศไม่มีสาขาใดๆทั้งนั้นไม่มีสาขาใดๆทั้งนั้นที่สำคัญไม่ได้เก็บตังค์เขาเข้าใจป่ะพอไม่ได้เก็บตังค์เขาแล้วเขาไปคุยกับญาติยังไงไม่รู้แหละวันนี้ญาติมาหาบอกญาติจ่ายไปล้านสี่ ญาติจ่ายไปล้านสี่กูไม่ได้สักบาทและกูไม่รู้เรื่องด้วย เวลาชาวบ้านมาถ้าเขาไม่มีตังของเครือข่ายแล้วเนี่ยก็ไม่ได้อยากพูดแต่ก็ต้องชี้แจงว่าเราเนี่ยเอาตังค์ให้ชาวบ้านเพื่อค่ารถมาจะร้องเรียนเนี่ยมีเพราะเขาจนน่ะแต่เราพูดไม่ได้เดี๋ยวคนจะแห่มาเยอะจริงๆถ้าไม่เป็นเรื่องก็ไม่อยากพูดหรอกบางทีมาก็เปิด safe house ให้เราก็ควักของเราเองไม่ได้ไปเอาของที่ไหนมามี support หรอกเราก็ทำของเราเพราะเราอยากทำแล้วมันช่วยคนอื่นหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บพอมารู้ว่าไอ้ตังค์ที่จ่ายมาเนี่ยบอกรณรงค์เนี่ยไปเรียกตังค์แล้วจะเอาตังค์เนี่ยไปใต้โต๊ะตำรวจกองปราบผมอธิบายแทนพี่กองตำรวจกองปราบทั้งหน่วยเลยนะเวลาเราไปร้องเรียนเนี่ยไม่เคยจ่ายตังค์ให้กับตำรวจใดใดเลยสักคนไปเนี่ยเขาก็ทำให้ฟรีไม่ได้คิดตังค์เพราะมันเป็นสิทธิ์ของพี่น้องประชาชนทุกคนก็สามารถไปได้สอบสวนกลางเนี่ยไปแจ้งความได้หมดเขาไม่เก็บตังค์ไม่ใช่เอกชนเราไปพอเราไม่คิดตังค์ก็ไม่นึกว่าจะมีคนไปอ้างว่าเก็บตังค์แล้วเอาไปจ่ายหน่วยงานนั้นหน่วยงานนี้ไม่มีนะครับและที่สำคัญนโยบายผมอะทำงานมาเนี่ยผมไม่ใช่สายวิ่งเต้นผมถือเงินไปอ่ะหน่วยงานไหนกล้ารับล่ะผมก็ไม่เคยถือไปแล้วผมก็รู้ว่าเขาก็ไม่รับหรอกเพราะมันเป็นเรื่องที่สังคมสนใจเราก็ช่วยพี่น้องที่เขาได้รับความเดือดร้อนเป็นเรื่องๆไปแต่ไม่นึกว่าวันนี้ไอ้ความที่เราช่วยแบบนี้จะมีคนเอาไปอ้างคดีเนี้ยเรื่องเนี้ยไม่ใช่ครั้งแรกหรอกที่โดนแอบอ้างโดนแอบอ้างมาทุกปีจะกี่แสนกี่ล้านแต่สุดท้ายอ่ะพอเรื่องมาโป๊ะว่าไม่รู้เรื่องเลยเนี่ยคนที่ไปแอบอ้างก็จะเป็นลูกหลานของผู้เสียหายทั้งนั้นไม่ได้หลอกกันไกลตัวหรอกก็หลอกกันใกล้ๆตัวนี่แหละเสร็จปุ๊บพอฟังว่ามีค่าอะไรอ่านแชทเท่านั้นแหละโอ้โห อ้างชื่อรองผู้บัญชาการสอบสวนกลางรองผู้บัญชาการสอบสวนกลางเรียกเงิน สามหมื่นเก้าพัน เหรอมันมันใช่เหรอเขาไม่มาเอาอะไรอย่างนี้หรอกแล้วเขาไม่รู้เรื่องเลยเราเนี่ยเสร็จปุ๊บอยู่ที่ออฟฟิศเนี่ยถามว่าผมเดือดไม่เดือดผมออกจากออฟฟิศไปไซเบอร์เลยไปหาท่านผู้บัญชาการไซเบอร์เลยบอกปลอมเพจขอให้ดำเนินคดีหน่อยนี่ตอนนี้กำลังสอบปากคำกันอยู่ที่สอทสามเพราะเป็นพื้นที่นครราชสีมานอกจากนั้นเนี่ยผมจะบอกอย่างหนึ่งนะไอ้เงินที่บอกอ้างว่าเอาไปจ่ายใต้โต๊ะแล้วขอดูใบเสร็จยอดโอนอะไรไม่มีให้เลยนะครับมีแค่ตัวสลิปที่จ่ายมาให้เราเนี่ยเพื่อเป็นค่าเดินทางของทนายเข้าไปช่วงโควิดช่วงนั้นไปตามความประสงค์ของญาติด้วยเขาก็ไปแค่นั้นเลยกูยังไม่ได้เรียกค่าทนายเลยสักบาททีนี้อยากให้เข้าใจตรงกันด้วยว่าไอ้เคสเครือข่ายซึ่งในปีนี้เรายื่นจดเป็นมูลนิธิรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคมเพราะมันทำมาหลายปีเราอยากทำให้มันเป็นระบบองค์กรไป เราก็เอาสองแสนวางแล้วก็ยื่นจดมูลนิธิไปเดี๋ยวรอเขาประกาศในราชกิจจาก่อนถึงจะบอกอีกทีนึงเพราะเราเวลาเราทำอะไรเราไม่ค่อยอยากวุ่นวายกับใครมันง่ายจะวุ่นวายกับใครแล้วมันจะเป็นบุญคุณกันอีกเดี๋ยวพอเวลานั่นจะโทรมาเคลียร์กับรณรงค์อีกไม่อยากรับสายใครเอาของเราเองเนี่ยไม่เคลียร์ใครทั้งนั้นอย่างไอ้เคสแบบนี้อยากจะฝากเตือนด้วยนะครับทุกครั้งเนี่ยไม่มีระบบไม่มีระบบไหนที่นั่งคุยผมมาส่วนกลางกรุงเทพที่เดียวมาไม่ได้แล้วก็มีวิดีโอคอลอย่างน้อยๆต้องเห็นหน้าว่าไม่ใช่มิจฉาชีพเพจเราคนตามล้านสอง TikTok เท่าไหร่ YouTube เท่าไหร่เราลงไว้แต่ถ้ามิจฉาชีพมันปลอมมันก็ปลอมแป๊บเดียวอยากให้สังเกตยอดการติดตามคือภาพโลโก้อะไรมันก๊อปได้มันไม่ยากและที่สำคัญกว่านั้นคือพอไปเอาตังค์ชาวบ้านไม่ได้เอาตังค์คนเดียวนะชาวบ้านก็คือชาวบ้านที่โคราชอ่ะเขาก็ไปเอาของไปจำนำจำนองอ่ะเอาตังค์มาจ่ายเพราะเข้าใจว่าเราต้องเอาไปวิ่งเต้นคดีซึ่งซึ่งมันไม่ใช่ไม่ได้วิ่งเต้นคดีคดีทุกอย่างไม่ได้เสียตังค์เลยแล้วมันเอาไปจ่ายอะไรต้องออกมาคุยให้มันชัดเจนให้มันกระจ่างพอเรื่องนี้ผมเสียหายเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมก็เสียหายของทนายคู่ใจก็เสียหายเพราะว่ามันเป็นเพจปลอมนักต้มตุ๋นตามตามเฟซคืออย่างนี้ไอ้ตุ๋นตามเฟซเนี่ยคือเราทักไปแล้วโดนตุ๋นอันนั้นเป็นเรื่องที่พอจะเข้าใจได้แต่อันนี้คือเข้าใจไหมครับว่าน้องคนที่เป็นหลานเนี่ยเขาติดต่อมาทางเพจทนายคู่ใจมันจะมีแชทเฟซอยู่ มีแชทเฟซอยู่มันไม่มีทางที่มันจะไปแชทกับเฟซเพจปลอมได้เพราะเฟซหลักมันอยู่นั่นคือมันตั้งใจที่จะไปแชทกับเพจปลอมแล้วเอามาบอกเขาว่าอันนี้คือทนายรณรงค์ซึ่งมันไม่ใช่อย่างนี้มันเสียหายอย่างอย่างมากแล้วมันเสียหายอย่างร้ายแรงประชาชนทั่วไปไม่รู้ขนาดนั้นหรอกเพราะมันมันแคปมาแค่นี้และขอดูการหลักฐานการชำระค่าอะไรก็ไม่มีด้วยเพราะมันแล้วอ้างว่ามันเป็นเงินใต้โต๊ะไม่สามารถมีหลักฐานได้ เดี๋ยวรอดูไซเบอร์เขาจะทำยังไงเพราะอันนี้คือการนำเข้าข้อมูลเท็จส่วนคดีที่เขาแจ้งไว้ที่โคราชเดี๋ยวไซเบอร์เขาก็ตามต่อว่าถึงไหนคืบหน้ายังไงบ้างทำอะไรไว้อะมันหนีความจริงไม่พ้นหรอกมันหนีความจริงไม่พ้นหรอกไม่เคยเดือดขนาดนี้มาก่อนเป็นล้านเลยนะครับคุณทำได้ยังไงอ่ะถ้าคุณเอาตังเขาแล้วคุณไปจ้างทนายที่โคราชหรือจ้างทนายสำนักงานอื่นผมไม่ได้ว่าอะไรเลยนะคุณก็บอกเขาว่าไอ้นี่ค่าทนายตรงนั้นตรงนี้ แต่อย่าเอาชื่อผมไปอ้างเพราะผมไม่รู้เรื่อง อย่าเอาชื่อกองปราบไปอ้างเพราะกองปราบเขาไม่ได้เก็บตังค์เขาทำให้เขามีงบประมาณของสอบสวนกลางเขาแค่นี้ตำรวจก็โดนเละอยู่แล้วอย่าไปทำอย่างนั้นมันทำให้คนยิ่งคิดว่าตำรวจเนี่ยไปรับใต้โต๊ะกันทุกหน่วยงานหลายหน่วยงานเขาก็ไม่ได้รับแต่จะไปบอกหน่วยงานไหนรับไม่รับรณรงค์ไม่รู้หรอกแต่หลายหน่วยงานเขาไม่ได้รับบอกได้แค่นี้แล้วจังหวะจังหวะเหมาะเจาะมากไปปุ๊บท่านผู้บัญชาการไซเบอร์อยู่พอดีก็เจอก็คุยเพราะงั้นรอบนี้ท่านผู้บัญชาการตำรวจไซเบอร์สั่งการเองยังไงเรื่องนี้ไม่ช้าแน่นอนแล้วมันเป็นเรื่องที่เสียหายกับพี่น้องประชาชนมากเราทำเครือข่ายของเรามาเนี่ยด้วยใจบริสุทธิ์ของเราเนี่ยเราทำมาจะดีจะชั่วสำเร็จไม่สำเร็จยังไงเราก็ทำด้วยจิตที่เป็นกลางของเราเราทำมาตลอดปีนี้มันเข้าปีที่แปดที่เก้าแล้วเราทำมาต่อเนื่องแต่ละปีเรามีผลงานให้เห็นเป็นที่ประจักษ์ว่าอะไรยังไงบ้างสำเร็จไม่สำเร็จเป็นเรื่องปกติของคดีความแต่เราก็ทำให้โดนฟ้องร้องเท่าไหร่มาไม่เคยบ่นสักคำสู้คดีเองหมดขึ้นศาลอะไรก็สู้คดีเองควักเองหมดไม่ได้ร้องให้ใครฟังสักแอะแต่มาเจอแบบเนี้ยไม่ใช่แล้วทุกๆอันที่มันมีการทำข่าวทำอะไร เดินเรื่องมันมีโอกาสถูกข่มขู่ถูกคุกคามทั้งนั้นแต่เราก็สู้มาตลอดไม่เคยไปนั่งร้องไห้ให้ใครเห็นหรอกแล้วก็ไม่เคยร้องไห้เพราะเราต้องทำของเราหากเราถอยเราหยุดไอ้ชาวบ้านที่เขาไม่รู้จะทำยังไงเขาจะเดินยังไงอ่ะไม่ได้บอกว่าตัวเองเก่งหรอกคนอื่นเก่งๆกว่าผมมีเยอะไปหาได้เลยแต่ผมทำได้แค่นี้ความสามารถเรามีแค่นี้กระจ่อยหลอยเนี่ยเป็นพวกปลายแถวเขาเราทำได้แค่นี้แหละเราเดือดร้อนมายังไงเราก็พยายามช่วยส่วนจะได้ไม่ได้ เราก็ทำให้เต็มที่แล้วเดี๋ยว
ถามครับ
ว่า
หลังจากนี้ท่านทนายรณรงค์จะดำเนินการยังไงคนที่เอาไปชื่อไปแอบอ้างเนี่ยครับ
แจ้งความอยู่ไซเบอร์สอบปากคำอยู่เดี๋ยวรอดูหมายไซเบอร์พรบคอมพิวเตอร์ออกหมายจับได้ด้วยไม่ต้องออกหมายเรียกเดี๋ยวรอดูก่อนให้เขาสอบให้เสร็จเพราะวันนี้ คนแก่มาสองคันรถอ่ะ มีแต่คนเจ็ดสิบแปดสิบมามัน มันไม่ใช่ไหมอ่ะ
ฝากอะไรถึงผู้ที่คิดที่จะทำแบบนี้หรือผู้ที่จะมาอ้างอิงกับทนายรณรงค์ไหมครับ
แค่คุณคิดจะอ้างชื่อผมอ่ะผมก็ไปหาคุณแล้วอ่ะคุณจะเอาเหรอ ผมยอมไม่ได้หรอกนะ เพราะว่าชื่อเสียงเราสร้างมา ไม่ใช่คนดีหรอกไม่ต้องมองผมเป็นคนดีหรอก แต่มึงอย่าไปทำแบบนี้กับเขา มึงอย่าไปทำแบบนี้กับเขามันทำไม่ได้ยังไงอ่ะ มึงไปอ้างแบบนี้ได้ไงแล้วเขาก็ไม่รู้อีหนงอีเน หน่วยงานราชการเขามีให้ช่วยเหลือฟรีเขาไม่ได้คิดตังค์อ่ะ ขอไปหาน้ำเย็นๆกินก่อนเดือดอยู่ตอนนี้
Run.
กูเดือดมากบอกให้ไม่งั้นกูไม่ขับรถไปไซเบอร์หรอกมึงเคยเห็นกูนั่งแถลงข่าวแล้วกูขับรถไปไซเบอร์เหรอกูไปตากแดดร้อนๆไปเนี่ยไปดอดักเจอผู้การไซเบอร์เลยไม่นัดไม่อะไรดูออกไปเลยกูต้องไปนั่งตากแดดรอเขาแถลงข่าวเจอให้ได้เพราะมันมัน มันเดือดจริงคนมันเสียหายขนาดนี้ ถ้ากูไปเอาตังค์เขากูจะไม่ว่าสักคำนี่กูไม่ได้เอาเลยแล้วมึงไปทำเขาได้ยังไงอ่ะเขาบางคนไม่ต้องเสียที่นาไปเสียทองในคอไปเอามาจ่ายแล้วเขาเข้าใจว่ามาจ่ายกู เขาก็คิดว่ากูจะเอาไปจ่ายให้หน่วยงานอื่นกูไม่เคยทำ ทำอย่างนี้ไม่ได้